เทพื้นโรงรถอย่างง่ายคำนวณยังไงต้นทุนเท่าไหร่มีค่าอะไรบ้างวันนี้รู้กัน โอเคครับนี่ก็จะเป็นงาน เทพื้นโรงรถนะครับก็มีหลายคนถามเข้ามาว่า จะคำนวณการเทพื้นโรงรถอย่างง่ายเนี่ยให้ราคาประหยัดเนี่ย หรือถ้าจะจ้างช่างมาทำเนี่ย มีค่าอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับโอเค ครับ พื้นโรงรถเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยแต่ละบ้านนะครับก็มักจะต้องการอยู่ที่ประมาณสองคันนะครับจอดรถให้ได้สองคัน ดังนั้นเนี่ย ขนาดพื้นที่นะครับที่ ที่คำนวณออกมาเนี่ยก็มักจะอยู่ที่ประมาณหกคูณหกตารางเมตร นะครับก็คือหกเมตรคูณหกเมตรนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณสามสิบหกตารางเมตรนะครับ ก็ เวลาเราทำเนี่ยนะครับก็จะต้องตั้ง slope นะครับให้น้ำไหลออกนะครับอาจจะแล้วแต่นะครับบางคนอาจจะหน้าหลังห่างกันห้าเซนติเมตรหรือสิบเซนติเมตรหรือมากกว่านั้นก็ก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่พื้นที่ที่ท่านอยู่นะครับทีนี้เนี่ย งานเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้ทีนี้เนี่ย บางคน ไม่รู้ว่าจะคำนวณคิวปูนยังไงนะครับเอาง่ายๆเลยว่า หกคูณหกเนี่ยได้สามสิบหกตารางเมตรนะครับทีนี้เนี่ย ตัวคูณอีกตัวหนึ่งก็คือความหนาของคอนกรีตนะครับที่เราจะต้องการเทนะครับอย่างบางคนต้องการงบประหยัดนะครับอาจจะเทไม่หนามากสักสิบเซนติเมตรนะครับอย่างน้อยเนี่ยไม่ต้องไม่ต่ำกว่าสิบเซนติเมตรนะครับแต่เทหนากว่านี้ได้ก็จะดีนะครับเราก็ ผมสมมุติที่สิบเซนติเมตรแล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก คิวนะครับเวลาเราสั่งปูนเป็นรถคอนกรีต รถโม่มาเลยก็จะอยู่ที่ สามจุดหก คิว แต่ มีข้อแม้อยู่ตรงที่ว่าเวลาเราสั่งเนี่ย เขามักจะไม่มา สามจุดหก คิว นะครับเขาจะมา สาม คิว สาม คิวครึ่งหรือ สี่ คิว ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้ คอนกรีตขาดนะครับ ไม่พอหรือ เหลือนะครับบางทีเราสามารถขยับนะครับความหนาขึ้นได้อย่างเช่น ถ้าเราต้องการสั่ง สี่ คิว นะครับง่ายๆว่าถ้าถ้าเราสั่งมา สาม คิวครึ่งเราอาจจะต้อง เตรียม ปูนโครงสร้างนะครับหินแล้วก็ทรายเผื่อซึ่งอาจจะมีความยุ่งยากมากขึ้นแต่ถ้าเราขยับเป็น สี่ คิว นะครับความหนาเราอาจจะขยับขึ้นเป็นสัก สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับก็ คอนกรีตก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ คิว สี่ คิว เนี่ยก็ ราคาคอนกรีตนะครับสมมุติเป็น strength สองสี่ศูนย์นะครับในแต่ละในที่ที่ท่านอยู่เนี่ยก็ราคาอาจจะเหวี่ยงนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ พันปลายๆหรือ สองพัน ก็มีนะครับผมสมมุติที่ สองพัน นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเราสั่ง สี่ คิว นะครับค่าคอนกรีตก็จะอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับบางท่านอาจจะได้ถูกกว่านี้นะครับ แปดพัน บาทเนี่ย แปดพัน บาทเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณตารางเมตรละ สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับตกต่อหนึ่งตารางเมตรนะครับค่าคอนกรีตอย่างเดียวนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ต่อไปนะครับมีคอนกรีตนะครับก็จะต้องมีเหล็กนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าอีกอย่างนะครับที่ต้องใช้ก็คือเหล็กตะแกรงไวเมดนะครับปกติสำหรับ พื้นโรงรถนะครับที่เขาใช้กันทั่วไปนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ความหนาสามมิลลิเมตรนะครับแต่ตัวนี้ผมใช้สี่มิลลิเมตรนะครับดังนั้นเนี่ย หนึ่งม้วนในปกติก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบตารางเมตรนะครับห้าสิบตารางเมตรดังนั้นเนี่ย โรงรถเราเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณสามสิบหกตารางเมตรเวลาเราสั่งมาหนึ่งม้วนเนี่ยอาจจะมีเหลือนะครับอาจจะมีเหลือถ้างั้นเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยเทโรงรถอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะ พับแล้วก็ใส่เข้าไปให้ให้หมดม้วนเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เจ้าของบ้านดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไวเมดนะครับตาราง ยี่สิบคูณยี่สิบนะครับ ความหนาสามมิลลิเมตรนะครับตอนนี้ก็ตกม้วนหนึ่งอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะตอนนี้เหล็กขึ้นเยอะนะครับ นะครับดังนั้นเนี่ยตะแกรงไวเมดนะครับสมมุติถ้าเราซื้อมาหนึ่งม้วนนะครับ ห้าสิบตารางเมตรแล้วเราพับใส่ทั้งหมดนะครับก็ ด้วยพื้นที่ของเรานะครับก็จะตกอยู่ ประมาณตารางเมตรละยี่สิบห้าบาทนะครับบวกลบแล้วแต่ราคาที่ท่านซื้อเหล็กมาด้วยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมค่าคอนกรีตนะครับรวมค่าตะแกรงไวเมดสามมิลเนี่ย ก็ต้นทุนนะครับเฉพาะค่าของนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาท นะครับ ยังไม่รวมนะครับค่าแรงนะครับ อ่ายังไม่รวมค่าไม้แบบนะครับคือพื้นที่ของท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องมีการลอกดินเนี่ยก็อาจจะมีค่าแรงในส่วนของการลอกดินด้วยแต่ถ้าไม่ต้องลอกดินเนี่ยก็จะประหยัดตรงนั้นไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย แต่ถ้าเป็นตะแกรงไวเมดสี่มิลนะครับต้นทุนก็จะขยับสูงขึ้นมาอีกนะครับแต่ก็ ตะแกรงไวเมดเนี่ยก็ถ้าเป็นสี่มิลเนี่ยอาจจะตกอยู่ประมาณตารางเมตรละ สามสิบกว่าบาทนะครับก็อาจจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่แข็งแรงขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาเราจ้างสมมุติว่าเจ้าของบ้านไม่ได้ทำเองนะครับ หาจ้างเอานะครับปกติเนี่ยช่างนะครับก็เขาก็จะคิดอยู่ประมาณตารางเมตรละห้าร้อยบาทบวกลบนะครับเพราะว่าในเราจะมีในเรื่องในเรื่องของค่าแรงนะครับก็จะมีเรื่องของค่าไม้แบบ นะครับค่าของค่าคอนกรีตนะครับเบ็ดเสร็จก็จะอยู่ที่ประมาณตารางเมตรละห้าร้อยบาทบวกลบนะครับบางทีถ้าตารางเมตรเยอะขึ้นราคาก็จะถูกลงตารางเมตรน้อยราคาก็อาจจะอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณนี้อาจจะบวกได้หรือลบได้ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่ช่างด้วย นะครับผม ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการทำเองนะครับ ก็ต้นทุนนะครับ อาจจะไม่มีค่าแรงนะครับอาจจะมี เพราะเราทำเองนะครับก็อาจจะมีค่าของก็อาจจะตกอยู่ประมาณตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ในนี้ก็สำหรับท่านที่ต้องการจะทำเองที่บ้านนะครับก็เป็นไกด์นะครับสามารถคำนวณต้นทุนได้นะครับสามารถคำนวณคิวปูนได้นะครับไม่ยากนะครับ
ฉะนั้นในการที่เราก่อนรถปูนจะมาเนี่ย
ครับ
งานมันต้องเตรียมให้เสร็จแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันจะเริ่มจากการที่ต้องวางแผนเรื่อง slope ก่อนใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับก็คือจะต้องมีการอย่างเงี้ยก็จะเห็นเส้นสีแดงนะครับที่เราตีเป็น slope ลงมานะครับก็จะมีเอ็นสีเขียวขึงอยู่นะครับ
ไหนตรงไหน
ขึงอยู่นะครับเนี่ยครับ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
เป็น slope ลงมานะครับ
อ๋อเพื่อเป็น guideline ว่าวันเทเนี่ย จะต้องรู้ว่า
ถูกต้อง เพื่อที่จะเซตระดับไปทั้งหมดนะครับ
อ
เหมือนอย่างหลังเนี้ยผืมตั้งไว้ที่
ม
ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยห่างกันอยู่สิบเซนติเมตรนะครับเพื่อให้น้ำไหลทิ้งหน้าบ้านนะครับแล้วก็หลังนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของโรงรถเข้ามานะครับก็ดังนั้นจะต้องเตรียม
อืม
footing ตอม่อของโรงรถไว้ นะครับเดี๋ยวเราอาจจะวาง plate ไว้เลยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็จะทำให้โรงรถเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะว่าเราทำ footing ไว้ตั้งแต่ด้านล่างเลยนะครับต้องเตรียมงานไว้แต่ถ้าพูดในเรื่องของพื้นโรงรถอย่างเดียวนะครับก็จะประมาณนี้ก็คือเนี่ยครับถ้ามีงานลอกดินนะครับก็อาจจะต้องเพิ่มค่าแรงตรงนี้เข้ามาด้วย
ค่ะ
นะครับ
อ๋อเพราะว่าการขึงเอ็นตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะทำให้รู้ว่าเราต้องลอกดินมากน้อยแค่ไหนด้วย
ถูกต้องใช่ครับว่าเราก็วัดลงไปว่า ถึงความหนาที่เราต้องการหรือยังถ้ายังไม่ถึงก็ต้องลอกออก
อ๋อความหนาที่เฮียพูดว่าอย่างต่ำๆต้องสิบเซนติเมตรเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักรถ
นะครับ สิบเซนนะครับหรือสิบใช่ ถูกต้องครับ
ได้
ใช่ครับแต่ถ้าอย่างที่บอกครับถ้าเรามีงบมากกว่านี้เราเทหนากว่านี้ได้นะครับ แต่ปกติอย่างผมของผมผมจะเทอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
มันต่างกันไหมเฮียสำหรับบ้านไหนที่เขาอยากปูกระเบื้องต่ออะ
ก็
การเตรียมผิวมันต่างกันไหม
ก็ การเตรียมผิวก็ถ้าจากปูกระเบื้องต่อก็ไม่ต้องขัดมันนะครับไม่ต้องขัดมันื
อ ม
นะครับก็ขัดหยาบไว้
แต่ แต่ของเราเป็นขัดขัดอะไรเฮีย
ก็เป็นโรงรถอย่างง่ายนะครับก็คือขัดมันทิ้งไว้นะครับอาจอาจจะไม่ได้มันมากนะครับเพราะมันจะลื่นขัดแต่ให้ผิวมันยังมีความหยาบอยู่นะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นก็ เป็นไกด์นะครับสำหรับบางคนที่ต้องการจะประหยัดงบในการเทโรงรถนะครับผม
เพราะว่าวันนั้นเมื่อวานเห็นทีมงานเอาดินออกนี่ก็เรื่องหนักเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับอย่างที่บอกคือว่าถ้า
เหนื่อยนะ
ถ้าไม่มีค่าแรงในส่วนของการลอกดินก็จะประหยัดไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวโรงรถพื้นโรงรถเพียวๆเนี่ยก็จะอยู่อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ
ครับโอเคเพราะว่านี่มีไม้บงไม้แบบอะไรเนี่ยแบบเป็นแบบเป็น
ใช่มีไม้แบบ ใช่ครับ
คืออย่างน้อยต้องล้อมคอกอะต้องล้อม
ถูกต้องครับถูกต้อง
บริเวณที่จะให้ปูนเป็นขอบเขตของเนื้อปูนเนาะ
ถูกต้องครับครับแล้วก็อย่าลืมนะครับในเรื่องสำคัญเลยคือการตั้ง slope นะครับทิศทางการไหลของน้ำที่เราต้องการให้น้ำไหลออกนะครับเวลาฝนตก นะครับหรือถ้าคนเนี่ย ต้องการที่จะ ทำหลังคาด้วยนะครับอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของ footing ตอม่อขึ้นมานะครับเพื่อความแข็งแรงของโครงสร้างด้วยหรือบางคนอาจจะเป็นโครงอยู่แล้วนะครับแค่เทพื้นอัดเข้าไปในโรงรถก็คำนวณอย่างที่ผมบอกนะครับง่ายๆนะครับทำเองก็จะประหยัดนะครับจ้างจ้างช่างก็จะมี guideline ในการจ้างนะครับผม